เธอ
หืม
เธอมีอะไรจะบอกเราไหม
อะไรอ่ะ
รู้นะว่าเธอมีคนอื่นนะ
ไปเอามาจากไหนมีหลักฐานเหรอ
และนี่คือใคร
เฮ้ยเธอมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเธอใจเย็นก่อนเธอใจเย็นก่อนเธอใจเย็นเธอใจเย็น
อย่าอย่า เอามา
มึงเมื่อไหร่แบมมันจะมาวะเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมึง แต่ว่าเดี๋ยวกูกำลังไปที่นี้เดี๋ยวกูทักมันไปแล้วกัน เออเดี๋ยวทักหามันด้วยช้าแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงดูคลิปนี้ดิ เฮ้ย แบบผู้ชายเหี้ยเนาะ
เฮ้ย
แต่ว่า
ไปยัง
เฮ้ยดูในคลิปนี้ก่อนมึงดูคลิปนี้
มึงคุยกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงผู้หญิงหน้าคุ้นมากใช่ไหมปะ มันเบลอร์อะแต่ว่ากูว่าใช่อ่ะ
คุยเรื่องอะไรกันวะ
เนี่ย
เนี่ยมึงดู
มึงดูคลิปนี้
คุณนะเนี่ย
อุ้ย
มึงรู้จักปะผู้ชายอ่ะมึงรู้จักปะ
เหมือนเพื่อนมึงเลยอ่ะ เออ
คุณน่ะ
รู้จักเหรอ
คุณนะ
มึงดูเสื้อดี
เออ ว่าใช่
เอ้ยนี่มันเพื่อนเรานี่หว่าใช่ไหม
จริงเหรอไอ้เหี้ยแม่งโคตรหน้าตัวเมียเลย
ใช่หรอ เออทำไมหน้าตัวเมียอย่างเงี้ย
ทำอะไรอ่ะ
มึงก็เหมือนกันใช่ไหมมึงไปเลยไม่คุยกับพวกมึง
เออกูไม่คุยกับพวกมึงแล้วมามึง
เพื่อนเป็นไรเพื่อนเครียดอะไรเปล่า
นิดหน่อยวะ
กูเห็นคลิปแล้วนะเว้ยมึงได้ทำอย่างนั้นหรือเปล่า
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงก็ออกมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังสิจะได้จบ
ไม่เอาอะเดี๋ยวเรื่องก็เงียบไปเองอะ
อ๋อโอเคเพื่อน